ที่ไหนจ้า
รถไหนรถซิ่งนี่เนาะ
เออเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะนะ ใส่นี่แบบพักหนึ่งก็ได้เด้อ มาเสียเที่ยวเอง งานเสียเที่ยว เนี่ย แต่ยากมา ก็ยาก
กินนะนะ
อันนั้น
โอ้ก็ว่า
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ หลังจากที่
ไปซื้อผัก
คลิปก่อนหน้านี้นะเขาก็ได้สมาชิกใหม่
แปลง
ร่วมกิจกรรมกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายเพิ่มแหมสาวคนนะฮะก็เป็นกลุ่มประมงพื้นบ้านนะครับ ตอนนี้หมู่แม่แม่กลุ่มยะไปคุยเขาก็มาใส่ผักกันแล้วฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาได้เก็บผักละไว้แล้วก็ทำภารกิจในการปลูกต้นพริก แล้วก็กวาดใบหญ้าในสนามหญ้า มาดูครับว่าผักที่หมู่เขาเก็บได้มีอย่างพ้องนะครับ
เดี๋ยวน้องก็ถุง
นี่
เราผักกาดแล้วอืมผักกาดนี่ เอาให้ก่อน
ได้ผักอย่างพ้องครับอาลีครับ
ได้ผักบงได้ผักกาดได้ผัก
อืมคุณแม่จะแดงอิดก่อนวันนี้
อิดเกี่ยวกับมวนอยู่
<laughs> ม่วนอยู่นะผักบุ้ง ผักกาดนะครับ แล้วก็ผักจี อันนี้แบ่งเป็นปุ่นไว้อันนี้ขายอะไรไม่ไร
ขายเจ้า
ขายห้าม
อ่า
ปุ่นละห้าบาทเจ้า
อู้กำใหญ่ห้าบาท นี่นะครับโอ้
ห้าบาท
ผักปลอดสารของหมูเฮานะหมูแม่แม่ กลุ่มปลูกผักแหลกปลาเฮานะฮะ อันนี้ผักกาดกับปลอดสารหมดไหมเนาะ
แม่นหมดแล้วลูก
ครับนี่
อันนั้น
ปลอดสารแบ่งเป็นปุ่นปุ่นไว้
เอาเอาใส่นั่นเหียมัดแหละผักกาดหรือว่าผักชี
ครับ
เออเดี๋ยวใส่หัวเดี๋ยว
แล้วก็นี่ผักบุ้งมีสองไส้เนาะ
ตรงไส้
โอเคครับ นี่ สองไส้
จะไป
ปลาเล็กอิดก็ครับวันนี้
กีนะ
เด็กผักบุ้งค่ะ
เก็บผักบุ้งถามว่าอิดก็เก็บผักบุ้งนี่
เอออีจ้า
เออเออพังหี
<laughs> ปลาแก้วเขานะครับนี่กวาดเนี่ย ก่อนกล่องไว้ให้แล้วนะฮะ คุณแม่จันแดงก็ใส่เนี่ยเรียบร้อยแล้วเนาะ
แดงเหีย เหียนห้าอันแหละ
โอเคครับอ่า
ผักชี
วันนี้ก็ถือว่า
น้องเอาอันจ้ะ
เป็นแฮมหนึ่งวันนะที่เขามาทำกิจกรรมปลูกผักแลกป่ารวมกันแล้วก็ พิเศษก็คือมีกลุ่มประมงชาวบ้านนะมาร่วมเป็นสมาชิกในการทำกิจกรรมกับเฮาตัวนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเขาจะมี การ เตรียมกับข้าวมาเรียบร้อยเดี๋ยวจะกินข้าวกันแล้วนะข้าวพักเที่ยงนะฮะสวัสดีครับครูปูครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ ยังเหนื่อยอยู่เลย <laughs> โอเคครับ ครูปูก็ถือว่า ดูแลหมูแม่แม่ไปตัวนะฮะแล้วนี่เรามาดูผลงานเอ่อ ของแม่แม่ก่อนนะฮะ ตอนนี้หลังจากที่แต่เจ้า เนี่ยก่อนก็เต็มแล้วปลาแก้วครูปูแล้วก็ ป้าเล็กและหมูแม่แม่ก็ช่วยกันกวาดไว้นะฮะคุณแม่จันแดงตัวนะครับเนาะ กองไว้แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายนี่ผมก็ทำหน้าที่เก็บ เศษใบหญ้าหมู่นี่ไปขว้างกองไว้นะ ก็ถือว่า ปฏิบัติภารกิจ เรียบร้อยส่วนแปลงผักบุ้ง นี่ครับเป็นแปลงเก่าที่เขาลกไปเมื่อกี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้แหมสองแปลงครับผักกาดก็เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนถั่วฝักยาว แหมน้อยก็คงต้องทำก้างขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ครับก็มีการแซะหญ้านะฮะเดี๋ยวก็จะเก็บรายละเอียดตอนบ่ายนะฮะก็คงจะฮื้อมูแม่ๆกลับไปก่อนแล้วผมก็จะเก็บรายละเอียดฮื้อนะฮะ เขาจะฮื้อมูแม่ทำภารกิจกันแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงช่วงเจ้าเท่านั้นนะก็คือทำแบบบ่เคร่งครัดบ่เคร่งเครียดนะฮะเอาหมอกม่วนนะฮะเนี่ยบอกได้ได้หมอกได้กับย่างมาอันนะครับนะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เขาพรวนดินไว้นะฮะ เตรียมทำแปลงผักเพิ่ม อันนี้เรามารอลุ้นกันครับว่าพริกตีมูแม่แม่ปลูก ไว้มันจะฟื้นก่อนะตอนนี้แดดร้อนขนาดนะ แต่เชื่อว่าเดี๋ยวภายในสองวันบ่เกินสองวันนะถ้าได้รดน้ำจุ่มๆเจ้าเย็น ต้นพริกจะฟื้นตอนนี้เขาปลูกใหม่ลงไปนะฮะมันก็ ดูสภาพอาจจะเหี่ยวเหี่ยวหน่อยจากประสบการณ์ครั้งที่แล้วลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ พอผ่านไปสักสองวันต้นพริกมันก็จะฟื้นตัวแต่ต้อง รดน้ำถึงมันนะครับ นี่ครับก็เป็นพื้นที่ที่เขาปลูกพริกเพิ่ม แล้วก็ พื้นที่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวแหมน้อยเขาก็จะจัดเป็นมุมให้ ประมงชาวบ้านมา แวะ พักกินข้าวเที่ยงหลังจากที่เปิ่นมาจาก ปะป๊าตั้งหนองนะฮะ หากินมาพอใกล้จะถึงเที่ยงเปิ่นก็จะมาถึง บริเวณสำนักงานเขตห้ามล่าของเขาก็ ขึ้นมาแวะกินข้าวกันตัดนี้นะเพราะว่าหลังจากที่ผมได้สังเกตเห็นการหากินของพ่อแม่พี่น้อง ในการหาปลาแต่ละครั้งนี่จะไป แวะกินข้าวตามกลางถนนพ่องตาม เอ่อลงห้อมขึ้นห้อมไหนก็กินห้อมนั่นนะมันเป็นตีมเป็นตั้งอาจจะบ่ค่อยสะดวกนะเดี๋ยวเขาจะจัดพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นสัดส่วนแล้วก็ให้เพิ่นได้มาแวะกินข้าวและแหมน้อยอาจจะขออนุญาตหัวหน้าวราทิตชัยสารทำเป็นตาเหือเล็กๆตรงนี้นะคือเปิ่นเอาเฮียมาจอดมัดผูกได้เวลาแวะกินข้าวนะครับผมก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับว่า เอ่อเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายจะมีการพัฒนาคืบหน้าไปถึงไหนนะฮะรวมถึงทีมงานที่ทำงานในวันธรรมดาด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ